7 สิ่ง newnormal ของแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องปรับก่อนโดน disrupt ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูนุชนะคะที่ช่อง @KruNuchCoach แม่ค้าออนไลน์หลายๆ คนบ่นกับครูนุชมากเลยนะคะ ว่าตอนนี้ขายของยากมากนะคะ โดนแอปใหญ่ๆ อย่าง Lazada Shopee อะไรมาตัดราคาจนแบบว่าขายไม่ได้อีกแล้วนะ วันนี้นะคะแม่นุชจะมาบอกหนทางบอกวิธี 7 สิ่ง newnormal ของแม่ค้าออนไลน์ที่จะต้องปรับก่อนถูก disrupt อย่างที่ 1 ค่ะ การเปิดเพจและยิง ads แบบก่อนใช้ไม่ได้ตายแน่ๆนะคะ ถ้าใครเป็นแม่ค้าออนไลน์ยุคเก่านะคะ ที่เคยเปิดเพจแล้วยิง ads ขายของเนี่ย ตอนนี้เริ่มรู้สึกระส่ำระสายแล้วอย่าฝืนทนต่อไปขูดเลือดขูดเนื้อตัวเองอีกต่อไปเลยนะคะ ยิง ads ไปก็ไม่คุ้มนะคะ นอกจาก ads ของคุณเทพ การเทพคุณต้องมาเรียนรู้การขายค่ะ คุณจะโพสต์แบบไหนทำแบบไหนที่โพสต์เดียวค่ะ เทพมากปังมากจนกระทั่งลูกค้าเห็นโพสต์คุณปุ๊บซื้อฉันทันทีเนี่ยมีวิธีอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณจะขายให้ง่ายกว่านั้นนะคะ การเปิดเพจและยิง ads เนี่ยมันใช้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ อย่างที่ 2 คุณต้องสร้างตัวตนสร้าง personal brand เพราะอะไรคะเพื่อการสร้างความแตกต่างในร้านของคุณค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะสินค้าที่มันทดแทนกันได้มันมีอยู่เยอะมาก ต่อให้คุณสร้าง personal brand สร้างความแตกต่างแล้ว แต่ถ้าลูกค้าเขา price sensitive มากเลยนะคะ เขาดูสินค้าที่ราคาแล้วก็ไม่สนหรอกค่ะ ของที่มันทดแทนกันได้ เขาก็ไปซื้อที่อื่นที่ถูกกว่าได้เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องมีมากๆเลยคือความไว้เนื้อเชื่อใจ การสร้างความไว้ใจกับลูกค้าที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคุณขายของประเภทเลือดสาดคือของแบบเหมือนเหมือนกันหมดเนี่ยจำเป็นสุดๆเลยที่คุณจะต้องเป็น personal brand เป็นตัวตนที่ชัดเจนมากๆ คุณอาจจะออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะการซื้อสินค้าสิ่งนั้นเขาก็จะเกิดความอะไรคะ trust ค่ะ ความไว้ใจเป็นพิเศษ เมื่อเขาไว้ใจเป็นพิเศษสิ่งของที่เขาจะจ่ายเงินซื้อไปหลักร้อยหลักพันเขาต้องคิดแล้วถ้าซื้อไปเสี่ยงนะแล้วไม่มีคน support เขาเนี่ยเขาก็ไม่อยากซื้อเขามาซื้อกับคนที่มีตัวตนนะที่สามารถ support กับตัวเขาได้ดีกว่าไหมนะคะเนี่ย personal brand การสร้างตัวตนสำคัญมากเลยนะคะในยุคนี้ ข้อ 3 ค่ะ การไลฟ์แบบขายตัดราคา มันอาจจะอยู่ไม่ยืดและอยู่ไม่ยาวแล้วนะคะ ถ้าไลฟ์สินค้านะคะ คุณจะต้องมีตัวตนมีเอกลักษณ์อะไรบางอย่าง อาจจะเป็น entertain ก็ได้ หรืออาจจะให้ความรู้อาจจะให้ความรู้สึกดีๆหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณไลฟ์แล้วมันให้ความรู้สึกดีๆ ต่อคน การไลฟ์ตอนนี้นะคะ จะขายแล้วมาถึงตัดราคาอย่างเดียวเนี่ยคุณอาจจะต้องขูดเลือดขูดเนื้อตัวเองกินอยู่ทุกวันนี้นะคะ และจะทนต่อไปทำไมคะ มาไลฟ์เปลี่ยนเป็นเรื่องราวดีๆ แชร์กันนะคะ แล้วสินค้าที่คุณจะขายต่อไปเนี่ยก็ย่อมขายได้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ คุณจะต้องมีความรู้ในการทำคลิปวิดีโอค่ะโอ้มันก็ไม่ได้ยากเย็นนะ คุณก็ใช้มือถือเครื่องเดียวแบบนี้ถ่ายไปค่ะ แต่คุณจะต้องมีความรู้นิดนึงในการตัดต่อคลิปนะ เพราะบางทีนะคะ คุณพูดปรุดเดียวนะคะ ก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบที่สุดจริงไหมคุณก็อาจจะต้องเอามาตัดบ้าง คุณก็ต้องมีความรู้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบ basic พื้นฐานนิดนึงก็โอเคแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มีแอปนะ อย่างเช่น Viva เนี่ยคุณก็โหลดแอปแล้วก็สามารถตัดต่อในมือถือได้ด้วยเลยนะคะ เห็นไหม คุณต้องมีความรู้ในการตัดต่อวิดีโอนิดนึง แล้วก็ใช้วิดีโอทำวิดีโอให้เป็นประโยชน์ในการขายออนไลน์ของคุณในยุคนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ถูก disrupt ข้อ 5 นะคะ การโพสต์ขายสินค้าแบบทื่อๆเนี่ยใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ คุณจะต้องโพสต์อะไรก็ได้ที่มันเป็นความแตกต่าง คุณจะต้องมีวิชาการขายอยู่ในหัวค่ะ คุณจะต้องรู้ว่าโพสต์แบบไหนที่มันจะดึงใจคน ที่มันจะดึงสายตาเตะสายตาให้เขาหันมามอง เลี้ยวหลังหันกลับ โพสต์มันเยอะมาก เต็มฟีดไปหมด แล้วทำไมเขาถึงต้องสนใจโพสต์คุณใช่ไหม คุณก็ต้องทำโพสต์อะไรก็ได้ทำรูปภาพวิดีโอ หรือทำข้อความอะไรที่มันเตะตาคนนะคะ หรือเสียงอะไรก็ได้ที่มันเตะตาเตะหูคน แล้วคนก็หันมาสนใจคุณค่ะ อย่างที่ 6 นะคะ ถ้าเกิดคุณขายของเหมือนกันของทั่วๆไป commodity เครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าของใช้ทั่วๆไปเนี่ยนะคะ คนที่จะได้เปรียบคืออะไรล่ะคะ คนที่ทำราคาและคนที่ทำระบบค่ะ ใครล่ะคะที่ทำราคาและทำระบบได้ดีที่สุดในยุคนี้ ใช่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รายย่อยแบบเราๆนี้ไหมล่ะคะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ค่ะ คุณทำราคาได้ดีที่สุดไหม ไม่ใช่นะ มีคนที่ทำราคาได้ดีถูกกว่าคุณคือใคร และใครที่ทำระบบได้สุดยอดเจ๋งเลยค่ะ ทุนมหาศาลมากเลยนะคะ ทุนเป็นพันพันหมื่นหมื่นล้านเนี่ย ใช่เราหรือเปล่า ก็ไม่ใช่อีกนะคะ Lazada หรือ Shopee นั่นเองค่ะ รายย่อยอย่างเราๆนะคะ ถ้าไปแข่งราคาแข่งระบบไม่ไหวค่ะตายแน่ๆลงทุนเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะคะ เราต้องมีความต่างค่ะ ถ้าเราอยากจะหากลุ่มนิชของเราให้ได้สักกลุ่มนึงเนี่ย ก็ยังถือว่าดีแล้วใช่ไหมคะ มีกลุ่มหนึ่งที่เขารักในตัวเราเนี่ยเราต้องมีความแตกต่างนะคะ เพื่อที่จะขายในเพจในร้านเล็กๆของเราได้อย่างมีความสุขค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราเป็นหนูเราเป็นหมานะคะ แล้วเราจะไปวิ่งแข่งกับเสือเนี่ยเราวิ่งแข่งไม่ไหว นอกจากเราจะเป็นเสือเราไปแข่งกับเสือได้จริงไหม เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เราขี่คอเสือนะ แล้วก็วิ่งไปกับเสือเลยค่ะ โตไปกับระบบของ Lazada ดีกว่านะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะในระบบของ Lazada เนี่ยก็จะมีแอปที่ชื่อว่า youpik นะคะ แอปนี้เป็นแอปที่ทำการตลาดโดยการแนะนำสินค้านะ ถ้าคุณชอบขายของอยู่แล้วนะ คุณเบื่อที่จะมาสต็อกของแพ็คของแล้วเนี่ย ถ้าบางคนทำมานานอย่างคุณนุ้ยได้ทำเป็น 10 ปีแล้ว สต็อกของแพ็คของซื้อของโอ้ยวุ่นวายมากนะคะ ขอเป็น dropship เลยดีไหมนะคะ โอเคนะคะ ตอบโจทย์ของคุณเลยคือ youpik นะคะ แอปนี้ dropship ค่ะ จับเสือมือเปล่าค่ะ โพสต์ขายสินค้าโพสต์ขายได้ก็เอากำไรไปเลยนะคะ ระบบนี้เจ๋งที่สุด คุณนุชเคยทำระบบนะคะ เคยทำระบบมานานแต่ในเมื่อเราเป็นหนูเราเป็นหมาค่ะ เราไม่มีทุนเป็นหมื่นล้านแบบเขาอะเราก็เลยทำระบบแบบหนูหนูหมาหมานี่แหละนะคะ ไม่สามารถโตเป็นระบบเสือได้อย่างเขา ก็ไม่ได้กินส่วนแบ่งอะไรมากนะ ก็เป็นกำไรพอกิ๊กกิ๊กถูถูไถๆนะคะ ในเมื่อเราอยากจะเติบโตเนาะเราก็ขอขี่หลังเสือแล้วโตไปกับเสือในระบบของ youpik ก็แล้วกันค่ะ ข้อ 7 ค่ะ ถ้าคุณคิดจะสร้างนวัตกรรมของตัวเองอย่างเช่นรองเท้าของตัวเองนะเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย มีเอกลักษณ์มากรองเท้านี้นะคะ เหยียบยังไงก็ไม่รู้สึกนะคะ นิ่มมากนุ่มมากไม่รู้สึกถึงการสัมผัสพื้นอะไรแบบนี้อันนี้สมมุตินะถ้าคุณสามารถทำคอลเลกชันหรือว่าคุณสมบัติอะไรที่มันพิเศษขนาดนี้ได้คุณต้องสร้างภาพลักษณ์สร้างตัวตนสร้างเรื่องราวสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่จะสื่อให้คนเขาเข้าใจในคุณสมบัติเหล่านี้ได้นั่นก็คือการสร้างแบรนด์นั่นเองนะคะถ้าคุณสื่อแบบนี้ได้ทำวิดีโอทำโพสต์ทำอะไรเป็นนะคะเพื่อที่จะสื่อถึงจิตของเขาให้เขาได้รู้สึกเลยว่าโอ้โหถ้าใส่รองเท้าอันนี้แล้วนะคุณจะเหยียบพื้นนี่แทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะเหมือนยืนอยู่บนปุยนุ่นถ้าคุณสามารถสื่อแบบนี้ได้นั่นคือการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดและคุณจะขายรองเท้าซึ่งเป็นแบรนด์ของคุณเองราคาของคุณเองไม่ต้องตัดกับใครได้เลยค่ะแม้กระทั่งทุเรียนเห็นไหมคะทุเรียนเนี่ยมันเหมือนกันหมดถ้าคุณมี story บางอย่างที่ดึงใจคนบอกไปเลยค่ะทุเรียนนี้กิโลละ 5,000 คนก็มาซื้อเฉยอ่ะทั้งที่กิโลละ100มันก็มีแต่ทำไมเขาถึงซื้อกิโลละพันเพราะคุณมี story อะไรบางอย่างที่มันแตกต่างเหลือเกินนะคะจนทำให้คนอยากมาชิมซะให้ได้เลยชีวิตหนึ่งต้องชิมให้ได้สักครั้งหนึ่งอ่ะ 5,000 เนี่ยนะคะเห็นไหมความแตกต่างมันสร้างมูลค่าให้กับคุณได้จริงๆค่ะถ้าคุณคิดจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ต่อไปในยุคนี้นะคะไม่โดนเหวี่ยงตกขอบโลกออกไปนะให้คุณหันมาดูเลยค่ะ7สิ่ง newnormal ที่คุณจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่บัดนี้วินาทีนี้และปีหน้าปีโน้นเลยนะคะถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะคะรับรองว่าคุณโดน disrupt และคุณก็จะต้องไปเปลี่ยนอาชีพอื่นไปขายก๋วยเตี๋ยวไปทำอะไรก็ได้นะถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยนไม่คิดจะเรียนรู้ไม่คิดจะไปต่อแน่นอนค่ะว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไปแล้วนะคะแต่ถ้าใครคิดว่าฉันคือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพคุณต้องกระโดดไปค่ะต้องเรียนรู้เรียนรู้ต่อๆไปปรับตัวและปรับเปลี่ยนต่อไป7สิ่ง newnormal นี้จะช่วยคุณได้และทำให้คุณไม่ตกยุคค่ะคุณนอกจากจะอยู่รอดแล้วคุณก็จะรุ่งต่อไปในอีกหลายๆปีข้างหน้าด้วยนะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูนุชทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะฝากกดติดตามกับครูแม่นุชในทุกๆคลิปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ